ถ้ามาเมื่อวานนี่นะครับรถติดระนาวแถวเนี้ยนะฮะ
อย่ามาเลยฮะเมื่อวานนะ
ครับ แล้ววันนี้โอเคเรียบร้อยนะฮะ
ครับ
ครับ
นะครับอ่านะครับมีคำถามนะครับอยากจะถามพี่รุจว่าอุปสรรคในห้องอัดที่เจอบ่อยคืออะไรคะจากน้องเสียวไส้นะฮะ
อ่าไม่ไม่ดังครับ
อืม
ไม่ไม่ดัง
ไม่ใช่ ก็มีปัญหาเหรอฮะต้องแล้วแต่คนนะครับอย่างเป๊กเนี่ยกับรุจกับดิวเนี่ยก็จะห้องอัดไม่เหมือนกัน
อืม
อือฮึ
นะครับ
ใช่
ครับ
เอาไปอัดที่ไหนดิว
อัดที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy ครับ
ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างครับมีอะไรพิเศษ
ของผมเหรอส่วนใหญ่จะเป็นเพลงช้าเพราะเป็นเพลงช้าเนี่ยยากที่สุดเลยคือการทำอารมณ์ครับ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าบางเพลงเนี่ยแต่ละเอาทุกเพลงเลยดีกว่า
ครับ
เราไม่ได้ไปประสบเหตุการณ์จริงๆตรงนั้นเลย
ใช่ใช่
ครับ
เพราะว่า คือเราก็ต้องพยายามเอาตัวเราเข้าไปใส่ในเหตุการณ์นั้นเหมือนต้องใช้จินตนาการเพิ่มว่าเฮ้ยถ้าเกิดอยู่ในสถานการณ์เนี้ย
ครับ
สิ่งที่ต้องการจะสื่อคืออะไร
ครับ
ใช่ประมาณนั้น
ใช่ครับผมแล้วก็อย่างแล้วแบบบางทีต้องแก้ใหม่ บางท่อนอย่างเงี้ยเราก็ต้องคีปอารมณ์เดิมไว้ซึ่งตรงนี้ครับมันยาก
ครับ
ใช่ครับ
อืมนะครับส่วนพี่เป๊กล่ะครับ
อุปสรรคอะครับไม่ค่อยมีอะไร
โอ้โห
อื
อืม
โปรครับโปรแล้วโปรแล้ว
ม
มีแต่ความมืดอะความมืดในห้องอัดอะเรากลัว
ทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะ
ผีไง
อืม
พอเราร้องไปแล้วแบบเราไม่สบายใจว่า
เอ่อ
อะไรอยู่ข้างหลังเราหรือเปล่า
นี่เป็นอาม่านะ
ครับ
จริงๆเพราะว่าเวลาผมอัดเพลงเนี้ยถ้าเกิดยิ่งเป็นเพลงที่ซึ้งเนี้ยจะต้องปิดไฟทุกดวงใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วพอปิด
เพราะข่มหัวใจไม่ได้ครับคุณ
อืม
เข้าเพลง นะ
ครับ
ก็ปิดไฟแล้วแบบเอ้าหลอนเองอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
น้ำ
อ่า
ครับแต่ว่าถ้าถ้าเป็นของรุ่นเนี่ยก็จะจริงๆแล้วผมว่าการปิดไฟมันดีนะ
ครับ
อืม
มันทำให้เราเข้าถึงอารมณ์ได้ง่ายโดยเฉพาะเพลงกับเพลงแซดใช่ใช่
ปิดไฟมืดๆเนี่ยนะ
ได้ครับ
ใช่ครับบางที
อืม
คือผมไปดูหลายๆคนที่เป็นศิลปินแบบชั้นนำในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นอย่างอย่างพี่แบงค์วงแคลสเนี่ย
ครับ
ผมเข้าห้องอัดเดียวกับเขาไงฮะ
ครับ
เขาจะปิดไฟมืดเลยแล้วก็ แล้วก็พอสักพักนึงก็จะตะโกนออกมาว่าโอ๊ยจำเนื้อไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่า
มืด
ไอ้กระดาษที่ติดเนื้อมันอ่านไม่ออก
มองไม่เห็นเนื้อ
สักพักวันหลังก็เลยก็เลยต้องมีการเอาเอาหลอดไฟเล็กมาต่อเพื่อที่จะให้เห็นเห็นเนื้อ
อืม อืม
จริงๆผมว่าจุดเทียนเลยก็ได้นะเท่ดี
ครับเพิ่ง
นี่ร้องเพลงหรือส่องกบครับเนี่ยอย่างนั้นนะ
เพิ่งเพิ่งรู้นะเนี่ยเออมีการปิดไฟร้องเพลงด้วย
ใช่ครับเพราะว่ามัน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 ทำให้อารมณ์เข้าถึงได้ง่ายกว่า
ใช่ครับครับมันช่วยจริง
ครับ
อย่างพี่อาร์เนี่ยตอนที่เขาร้องเพลงต่างคนต่างไปเนี่ยเขาปิดไฟร้องเนี่ยผมว่าพอเพลงออกมาคืออารมณ์ได้มาก
ครับ อืม
ประมาณนั้นแต่ว่าก็แล้วแต่คนนะครับ
อืม ครับ
แต่ของผมมีวิธีหนึ่งครับ
ครับ
ได้ผลพอๆกับปิดไฟเลยครับ
ครับ
ใส่แว่น
หลับตาร้องเนี่ย
หลับตาร้องอืมมืดเหมือนกัน
ก็มืดมืดเหมือนกันใช่ครับเออ
เออได้ได้เลย
นะครับนะฮะ
ครับ แต่ว่า
อัน อันนี้ก็เป็นคำถามจากผู้ฟังทางบ้านนะครับนะฮะแล้วบอกว่าอยากสาดพี่น้ำอยากสาดน้ำพี่เดียวจังเลยนะครับยังไม่ถึงสงกรานต์เลยน้องเอ้ยนะฮะแล้วก็บอกว่าพี่เป๊กพี่เป๊กอะไรเนี่ยพี่เป๊ก
อายุ
พูดไม่ทันเหรอครับเห็นบอกพี่เป๊กพูดน้อยเหมือนกันไม่น้อยนะเออ
เป๊กทำเป็นอย่างเดียวครับคืออืม
อืม
นี่แหละฮะเสียงนี้ครับคือเสียงเป๊กเพราะงั้น
นะฮะ
ใช่
ครับ
เขาไม่ได้พูดน้อยนะแต่เขามาเป็นพักๆ
ใช่ครับ ครับอือหือ
เออนะครับแล้วก็มีผู้ฟังบอกว่า เจอกันหน้าสถานีนะครับมีส่วนหนึ่งไปดักอยู่หน้าสถานีนะฮะเจอกันหน้าสถานีว่างั้น
เออพวกเราก็กลัวนะฮะ
นะฮะ
คือเหมือนจะไปดักตี
อ่ะ
เออ
โอเคนะครับก็คงจะให้ทั้งสามคนเนี่ยนะครับฝากถึงอัลบั้มนะครับ Voice of Love กันนะครับอ่าเดี๋ยวให้พี่ดิวก่อนแล้วกัน
ครับผม
ครับผมอ่ะ
พี่ลูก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 แล้วกัน
ครับผมก็สำหรับอัลบั้ม Voice of Love นะครับก็ยังไงถ้าหากว่าใครที่สนใจจะฟังเพลงของเรานะครับก็
ครับ
สามารถที่จะซื้อได้นะครับเป็นอัลบั้มเต็ม
ครับ
นะครับแล้วก็ของแท้ด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยอัลบั้มเต็มของเรามีการมีวางแผนเป็น
ใช่
ซี ดี บวกกับ วี ซี ดี คาราโอเกะด้วย
ถูกต้อง
ครับ
เป็นกล่องน่าสะสมมากๆนะครับ
ใช่ครับเป็นแพ็กเกจ
ครับ
ใช่ยังไงก็เลยลืมซื้อกัน
มีมีทั้งหมดกี่เพลงนะฮะ
มีทั้งหมดสิบเพลงครับ
สิบเพลง
แล้วก็ถ้าหากว่าซื้อเนี่ยมันก็จะได้เป็นซีดีทำฟังด้วยแล้วก็ซีดีที่เป็น วี ซี ดีคาราโอเกะก็จะได้เห็นหน้าของพี่เป๊กหล่อๆของพี่เป๊กด้วย
มีคาราโอเกะด้วย
ครับ
ใช่ครับ
นะครับ
อืม อ่าอ่า
นะครับแล้วก็ฝากอัลบั้มเพลงของรุจด้วยนะครับซึ่งเร็วๆนี้ก็จะมีในในช่วงประมาณกลางถึงปลายปีเดี๋ยวจะคงได้มาอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็เพลงประกอบละครที่ชื่อว่าฉันจะรู้จักเธอกว่านี้ได้ยังไงนะครับในในในละครที่ชื่อว่าจับตายวายร้ายสายสมรทางช่อง
ครับผม จับตายวายร้ายสายสมร
อืม
ห้าเวลาจันทร์ไม่ใช่เวลาสองทุ่มยี่สิบ
เวลาสองทุ่ม จันทร์ถึงพฤหัสครับ
จันทร์ถึงพฤหัสครับผม
แล้วจะบอกว่าเรื่องนี้นะฮะก็มีสมาชิกในอัลบั้ม
ใน Voice of Love ไปเล่นด้วย
ไปเล่นด้วยเป็นนางเอกเลย
นะครับ
ครับเพลงเพลงเพลงประกอบไวรัสสมองนี่คือรุดร้องเองใช่ไหมฮะ
นะคือพี่ปราบ
ร้องครับเป็นเพลงประกอบละครเพลงใหม่ล่าสุดเลยครับ
เออ เรายังไม่ได้เลยอ่ะ
อีกสักพักหนึ่งอีกสักพักหนึ่งครับตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้อาจจะให้ฟังเพลงเธอหลอกฉันฉันหลอกเธอไปก่อน
ยังไม่ได้เลย ครับ
แต่อีกสักพักหนึ่งไม่น่าจะเกินสองสามอาทิตย์น่าจะได้
อัลบั้มเต็มนี้มีประมาณไหนเอ่ยที่จะอัลบั้มเต็มของรุจนะฮะ
มาเปิด ของรุจก็คงจะมีสิบเพลงเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าไอ้คราวที่แล้วมีสิบสองเพลง
ครับ
อันนี้จะมีสิบเพลงแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มทำไปแล้วประมาณสักสองสามเพลงนะครับคิดว่าอีกไม่นานน่าจะเสร็จให้ทุกคนได้ฟังแต่ว่าจะปล่อยเป็นซิงเกิลมาเรื่อยๆนะครับยังไงก็เดี๋ยวฝากให้พี่ดีเจช่วย
ครับ ครับ ครับ
มีโอกาสได้ฟังแล้วเพลงดีจริง
เปิดให้ด้วยแล้วกัน
ครับอ่า
ยังฟังแล้วเหรอ
ๆนั่นนะเพลงดีจริงๆเพลงดีจริงๆ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค ครับครับ
อ่าอ่ามาถึงรุจสตาร์อ่าไม่ใช่ดิว
ดิวครับ
ครับผม
ดิวครับดิวดิวอ่าอ่าพี่ดิวครับพี่ดิว
แต่ว่าอย่างนี้หน้าตาเกาหลีนี่ครับเราก็เลย
ครับผม อื
มีเรียกผิดเรียกถูกตลอดเวลา
มได้ครับได้ครับ
ครับ
บางทีก็เหนื่อยบ้างนะครับ ครับผมก็ของผมเนี่ยก็อยากก็อย่างที่พี่รุ่นบอกคือฝากอัลบั้ม Voice of Love ไปด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็อยากจะฝากอัลบั้มเดี่ยวด้วยเป็นอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกในชีวิตเลยครับผมตั้งแต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งมีครั้งนี้เนี่ยแหละครับอัลบั้มเดี่ยวนะครับ
ครับ ครับ
นึกว่านึกว่าเกิดจากกระบอกไม้ไผ่
ครับ ครับผมก็อยากจะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี่ยวกับอัลบั้มเพลงรักจากดวงดาวครับผมก็จะเป็นเพลงเพลงความรักเกี่ยวกับความรักความหมายดีๆนะครับก็เหมือนกับว่าดาวทุกดวงก็จะมีแสงหรือว่าความหมายแตกต่างกันไปเพลงแต่ละเพลงก็จะมีความหมายต่างกันไปครับ
ครับผม
ครับ
ผมก็เป็นหนึ่งคนที่ถ่ายทอดมุมมองของดวงดาวเหล่านั้นนะทุกคนฟังแค่นั้นนะครับผม
ครับ
แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยหาซื้อฟังกันนะครับผมถ้าเกิดไม่มีถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาไปเนี่ย
ครับ
ก็คือโหลดเอาฟังกันก็ได้ครับผมดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองครับผมโหลด
ใช่ครับ
ครับ
ได้ทุกเพลงเลยครับผมแต่อัลบั้มของผมจะวางแผงวันที่ยี่สิบสามเมษายนครับผม
ครับผม
ครับผม
อ่าขอบคุณอ่าดิวนะฮะอ่ามาที่พี่เป๊กบ้างครับพี่เป๊ก
ครับผมน้ำ ก็ตอนนี้นะครับก็เพิ่งปล่อยเพลงเวลากับ เพลงอะไรนะ
มีหัวใจแต่ไม่อยากรัก
มีหัวใจกับไม่อยากรักไปเองนะครับ
ถึงไหนเลยเนี่ย
อยู่ในอัลบั้ม
เออ
Voice of Love ใช่ไหมครับยังไงก็อยากให้ทุกคนลองฟังเพลงนี้ติดตามเพลงนี้กันดูแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ แล้วอัลบั้มเต็ม อัลบั้ม
อัลบั้มเต็มมีแน่นอนครับตอนนี้กำลังรีบทำอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็อยากให้โฟกัสที่เพลงมีหัวใจแต่ไม่อยากรักก่อนนะครับ
ครับ
เอ็ม วี ก็กำลัง on air นะครับ
ครับ
วันนี้วันแรก
คืนนี้ใช่ครับ
อืมนะครับ
ครับผม
ลองติดตามดู
ส่วน ครับส่วนงานละครเนี่ยมีใครจะในอนาคตจะมีใครจะ
ตอนนี้คงยังนะครับพวกเราก็ทำงานเพลงต่อไป
ยังใช่ไหมฮะ
ครับ
เรื่อยๆก่อน
ครับ
ครับ
อ่าอยากฝากอีกนิดนึงครับผม
นะฮะ ครับผม
ตอนนี้เนี่ยอยากจะฝากน้องๆเดอะสตาร์หกไว้ด้วยนะครับตอนนี้กำลังแข่งขันกันอย่างขมักเขม้นขับเคี่ยวเคี่ยวเข็นเข็นใจกันเลยทีเดียวนะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับผม
สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ
ถูกต้องเขาเป็นเพลงคู่
ตอนตอนนี้รู้สึกว่าเหลือแต่ผู้ชายหมดเลยเนาะผู้ชายล้วนเลย
อืมใช่ครับ
ใช่ครับแต่ว่าสัปดาห์นี้จะต้องบอกว่ามีอะไรที่น่าสนใจไหมต้องติดตามดูครับ
ถูกต้องใช่
ครับนะฮะแล้วก็มี น้องๆชาวขอนแก่นสองคนนะไม่ใช่
อืม
แก่นหนึ่งคนครับร้อยเอ็ดหนึ่งคน
หนึ่งคนเป็นโตโน่ใช่ไหมขอนแก่นเนี่ยขอนแก่น
ครับ
ครับ
แท้ๆแล้วก็มีฤทธิ์เนี่ยจริงๆเป็นคนร้อยเอ็ดแต่มาเรียนที่มข
ใช่ครับเป็น
ครับ
นะฮะอีกไปสองคนนะครับ
รุ่นน้อง ครับผม
นะฮะไม่แน่ก็อาจจะ ศิลปินอาจจะนะก็เอาเอากำลังใจช่วยสลับสองหนุ่มแล้วกันนะครับ
ครับผม
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวนี้เนี่ยไปดูในพันทิปนะพันทิปเขาบอกว่าคนขอนแก่นเป็นเมืองของคนหน้าตาดีว่างั้น ทั้งศิลปินดารานักร้องมาจากขอนแก่นเยอะมาก
ถูกต้องครับ
<laughs> จะบอกว่า
มันแน่นอนที่สุดเลยฮะ
จะบอกว่าผมก็มาสมัครขอนแก่นเหมือนกันครับเดอะสตาร์เนี่ยฮะ
ใช่ไหม
ครับใช่ใช่
ครับผม
อืม
เลยเลยได้เชื้อมานิดนึงตอนหลังครับ
ชื่ออะไรครับ
ครับ
เชื้อหน้าตาดีไงครับ
โอ
ครับ
พี่
้
นะฮะ
ปกติไงมันจะแบบไม่ดีไงพอมาขอนแก่นปุ๊บ
นะ
ดีเลย
หน้าตาดีขึ้นมาทันตาเห็นเลยอะเนี่ย
อืมนะครับไปอ่านเจอในพันทิปนะพันทิปเนี่ยครับบอกว่ายกให้เมืองขอนแก่นเป็นเมืองคนหน้าตาดีว่างั้นนะฮะ
ครับ
ศิลปินเยอะมากนะครับ
ยินดีครับ
นะ อ่ะก็ อัลบั้มรวมของ Voice of Love เนี่ยนะครับเป็นคือดาวน์โหลดเพลงรวมเลยหรือเปล่าหรือว่าหมายถึงว่าเราจะโหลดอัลบั้มเนี้ย
โดดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามรหัสสองแปดเก้าเก้าครับ
เอาไปเก้า
มีทุกเพลง
ครับผมก็มีตั้งแต่
นะครับแล้วก็
Star Voice ด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
Voice of Love ด้วยทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ เพลง
ใช่ครับ
ครับนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับรุจเดอะสตาร์นะครับดิวเดอะสตาร์แล้วก็
ครับเป๊ก The Star ครับ
เป๊กเดอะสตาร์ด้วยทั้งสามหนุ่มนะครับไปเจอกันวันนี้ที่เซ็นทรัลนะครับกี่โมงครับ
ครับผม
ห้าโมงเย็นครับ
ห้าโมงเย็นครับผม
ห้าโมงเย็นนะครับเซ็นทรัลพลาซ่าชั้นหนึ่ง
ที่ชั้นหนึ่ง ครับ
นะครับช่วงนี้ขอบคุณทุกคนมากถ้าเกิดว่าโอกาสหน้าก็คงจะได้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวผมว่านะคืออัลบั้มเต็มของดิวเนี่ยก็จะวางช่วงประมาณเมษายนนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ของรุจเนี่ยก็จะเลยไปอีกนิดนึงแล้วเดอะสตาร์หกอีกนะครับผม
ครับ
อืม
ว่านะดีไม่ดีเราอาจจะได้มาแพ็คหน้าจะเป็นเดอะสตาร์หกดิวแล้วก็รุจด้วยนะ
ใช่ กี่คนนะพี่
ครับ
สิบห้าคน
ยังไม่ถึงเดือนละหกแปดเองสิบห้าที่ไหนเรา
โอเค สิบคน
เออ
นะครับแต่ว่าค่าเครื่องบินเขาอาจจะมีให้แค่สามคนนะครับเราก็จะได้มา
ใช่ที่เหลือไปเกาะล้อเครื่องบินมากันแล้วกันครับ
อ่ะนะครับขอบคุณทั้งสามหนุ่มมากนะเจอกันเซ็นทรัลวันนี้นะครับอ่านะครับวันนี้ทาง Best Radio นะครับแล้วก็คุณฟังทางบ้านก็อ่าขอบคุณทุกคนมากนะที่วันนี้มาร่วมสัมภาษณ์มาร่วมมาแจมนะครับนะขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
นะ นะครับมีมีคำถามมามาทงไม่ทันแล้วแหละอยากจะให้พูดภาษาอีสานเหมือนกัน <laughs> ไม่ทันแล้วครับน้องไม่ทันแล้วแหละได้เวลาหมดก่อนนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับกับพี่รุธพี่ดิวและพี่เป๊กนะฮะอ่าเซ็นทรัลพลาซ่านะครับช่วงนี้เวลาหมดแล้วครับคุณจะต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับนะฮะใครที่อ่าอยากดูตัวจริงเสียงจริงนะฮะไปเจอกันที่เซ็นทรัลนะครับสามหนุ่มสามทั้งสามหนุ่มเลยนะนะเซ็นทรัลนะชั้นหนึ่งนะไปให้ถูกนะนะชั้นหนึ่งนะฮะอ่าช่วงนี้ ลาไปแล้วครับนะฮะช่วงนี้ผมลาไปแล้วนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
Radio's